ก็จะ ที่ผ่านมา แล้วในส่วนของอิเหนาเนื้อหาของอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงนะย้ำว่าเฉพาะศึกตอนกะหมังกุหนิงแล้วก็จริงมีต่อจากนี้นะครับเนาะหลังจากศึกกะหมังกุหนิงเนี่ยอิเหนาเนี่ยก็คือเป็นไงนะครับก็ได้เข้าไปในเมืองอันนี้เราแบบเร่งๆหน่อยนึงนะ นะครับอิเหนาเนี่ยก็ เข้าไปในเมืองอย่างสง่าผ่าเผยอ่าก็ชนะเนาะเออก็ชนะแล้วไงก็สง่าผ่าเผย ตอนแรกอะพูดดิบดีว่าแบบเออนางบุษบาจะน่ารักแค่ไหนจะแบบเอออะไรทำไมไปแย่งกันขนาดน่ารำคาญสุดท้ายจ้ะ พอตัวเองไปเจอนางบุษบาก็หลง นะครับไปเจอนางบุษบาก็คือหลงนะครับเนาะหลงหลงหลงมากก็พยายามเกี้ยวพาราสีก็ลอกก็ติดจีบแบบง่ายว่าจีบนะครับโดยมีพ่อสื่อเป็นนะครับเป็นเลยเป็นศรียตรานะครับเป็นศรียตราก็คือน้องของนางบุษบาก็แบบบางทีก็แบบนึกออกมาเขียนเพลงเรือใส่ในกลีบบัวไปแอบดูเขาอาบน้ำเนี่ยกลีบบัวแล้วลอยไปอย่างเงี้ยคือจนแบบว่า คือนางบุษบาตอนแรกก็ไม่ชอบแต่น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนนะนึกออกไหม เออก็เลยแบบทำไงดีอ่ะก็เลยอ่ะหาคำตอบอะไรเงี้ยถ้าศาสนาคริสต์ก็ไปถาม หลวงพ่อในโบสถ์อันนี้ก็แบบไปถามพระเงี้ยเออเข้าวัดถามหลวงพ่อในโบสถ์เหมือนกันแต่คนละโบสถ์เนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามีพ่อสื่อเป็นศรียาตราศรียาตราก็บอกว่านี่เดี๋ยวนางบุษบาจะไปแบบไปไหว้พระกลางคืนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยที่โบสถ์เนี่ยเดี๋ยวไปดักรอสิเห็นไหม นี่อีเหนาอยู่นี่ อีเหนาก็มาแล้วก็ไปรออยู่หลัง หลังไอ้นี่หลัง พระพุทธปฏิมานะครับหลังหลวง นะครับหลังพระในโบสถ์เนี่ย เสร็จแล้วนางบุษบาก็แบบไล่พวกพี่ไปเงี้ยแล้วก็ด้วยความแบบความเครียดแบบเออจะเอายังไงเด็กผู้ชายคนนี้ก็ฟีลอธิษฐานนะเหมือนเราขออะนึกออกไหม หลวงพ่อเจ้าค่ะดิฉันจะทำยังไงดีอะไรประมาณนี้แหละเออ พอขอไปอ่ะอีตัวอีเหนาตัวเนี้ย นึกออกไหมมันก็แบบมันก็ตอบเว้ย บุษบาก็คุณพระ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ตอบได้อะไรอย่างเงี้ยนะ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ตอบได้อย่างเงี้ยเออและอีเหนาก็แบบข้างหลังอ่ะก็แบบมืดๆนะมีค้างคาวอย่างเงี้ยขนาดอีเหนาก็พัดค้างคาวพัดพัดค้างคาวสิไล่ค้างคาวไปให้ค้างคาวบินออกไปข้างนอกแล้วเกิดลมนะค้างคาวบินหลายตัวเกิดลมพัดไฟดับ ไฟดับปั๊บอีเหนาก็ไปกอดนางบุษบา ในวัดในโบสถ์ไม่เว้นนะดูมันดูมันในวัดในโบสถ์ไม่เว้นแล้วแบบเออสุดท้ายเขาก็รักกันแหละเนอะไหมเออเขาก็รักกับพระเอกนางเอกเนาะเออแล้วเกิดอะไรขึ้น แต่เราลืมตัวละครตัวไหนไปจรกาจรกาเนี่ย ก็เป็นไงก็คือจรกาก็ต้องแต่งงานกับนางบุษบาเพราะศึกครั้งเนี้ย ก็คือแบบว่า เขาเรียกอะไรเพื่อปกป้องนางบุษบาอย่างเงี้ย อีเหนาอ่ะอีเหนามึงเลิกไปแล้วมึงไม่ใช่คู่ตัวนางกันแล้วอย่างเงี้ย อีเหนาทำยังไงดีวะ ด้วยความที่อีเหนาวางแผนนะครับก็เลยเป็นไงจ๊ะพานางบุษบาหนีด้วยการเผาบ้านเผาเมืองจ้ะ ก็เผาบ้านเผาเมืองเขาไปเลยสิจ๊ะให้เกิดความวุ่นวายแล้วโทษว่าเนี่ยเมืองกะหมังกุหนิงอ่ะมันมาเผาบ้านเผาเมืองแล้วกองทัพพวกนี้มันร้ายและอิเหนาก็พานางบุษบาไปไว้ในถ้ำ เออไปไว้ในถ้ำ นะครับและอิเหนาก็กลับมาอุ้ยใครเผาบ้านเผาเมืองอ่ะทัพกะหมังกุหนิงเหรอโอ้ยน่ากลัวจังเลยอย่างเงี้ยเออนะครับก็ตอแหลไปนะครับและอิเหนาก็รีบกลับมารีบกลับมาอย่างถ้ำก็ไม่เจอเพราะว่าอะไรเพราะว่าองค์ปตาลกาหลาหมั่นไส้ เลยเป่าให้รถน้าของนางบุษบาลอยปลิวออกไปเนาะปลิวปลิวไปอย่างเงี้ยปลิวไปตกที่เมืองปมอตัน นะครับปลิวไปตกที่เมืองปมอตันส่วนอิเหนาก็หาไม่เจออิเหนาเครียด อิเหนาก็เลยปลอมตัวปลอมตัวปลอมตัวอีกแล้ว ปลอมตัวเป็นมิสระปัญญีหรือปัญญีโจรป่าเป็นโจรป่าตามหานางบุษบานะครับฝ่ายนางบุษบาก็ตกที่เมืองปมอตัน องค์ปตาลกะหลาก็เสกให้เป็นผู้ชายนะครับชื่อว่าอุณากันแล้วก็ไปที่เมืองปมอตันก็เขาก็ รับเป็นลูกบุญธรรมนะครับรับเป็นลูกบุญธรรม ก็มันเป็นฟีลวิบากกรรมของสองคนนี้ว่าแบบจะแบบจะจำกันไม่ได้นะอะไรเงี้ยเพราะเท้าเอ่อองค์ปตาลกาหลาได้พูดว่าจะจำกันไม่ได้นะต่อให้เจอหน้าตรงๆเงี้ยก็จำกันไม่ได้นะครับจะจำกันได้ก็ต่อเมื่อเอ่อครอบครัวอยู่พร้อมกันไม่ว่าจะเป็นอิเหนาสังเอ่อศรียตราวิยดาแล้วก็ใครแล้วก็ในส่วนของเอ่อบุษบาเนี่ยสี่คนเนี่ยมาเจอกันเงี้ยถึงจะจำหน้ากันได้นะครับเนาะเหตุการณ์มันก็ อีรุงตุงนางอะนะครับอีรุงตุงนางเนาะเอ่อเขาเรียกแหละในส่วนของเอ่อ บุษบาที่เป็นอุณาการอ่ะอุณาการก็โอ้ขอทูลลาออกไปตามหาอิเหนาอิเหนาก็ตามหานางบุษบานะครับอิเหนาที่เป็นปัญญีเนาะปัญญีก็ตามหาจนแบบว่า เมืองไอเนี่ยเมือง กาหลังอ่ะกาหลังเกิดศึกนะครับกาหลังเกิดศึก ซึ่ง เหตุจับพลัดจับผลูก็คือปเอ่อปัญญีกับอุณาการอ่ะก็ได้ไปช่วยนะครับก็ได้ไปช่วยรบในศึกครั้งนี้ด้วยนะครับแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นแบบอิเหนาก็เอ๊ะรู้สึกคุ้นๆหน้าจังเลยว่าเนาะเออคุ้นๆหน้าจังเลย ใช่หรือเปล่าวะเป็นเป็นผู้หญิงอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะฝั่งอุณากันก็แบบว่ากลัวเขาจับได้ว่าเป็นผู้หญิงพอจบศึกปั๊บเนี่ยก็รีบออกรีบกลับแล้วก็ไปไปบวชเป็นแอร์หนังเรียกว่าแอร์หนังอยู่บนเขาอยู่บนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอิเหนาก็แบบเออก็จำไม่ได้อะก็โดนสาปไว้เนาะเออโดนสาปไว้ก็ตามหาตามหาแล้วก็พอได้ข่าวว่ามีแอร์หนังที่แบบรูปโฉมงดงามคิดว่านางบุษบาก็แต่ตามหาเพราะจริงๆนางบุษบาแหละนะครับก็คือนางบุษบาแหละแต่ว่าไปถึงปั๊บก็จำหน้ากันไม่ได้ก็เห็นกริดของอุณากันเพราะว่าอะไรเขามีการสลักชื่อลงในกริดนะ มีการสลักชื่อลงในกริดนะครับแล้วก็พอสลักชื่อลงไปปั๊บก็เห็นแบบว่ากริดของอุณากันเอ้าเขาเป็นแบบว่าเป็นคู่มั่นอุณากันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับเออเป็นคู่มั่นอุณากันหรือเปล่าแล้วก็ไม่แน่ใจไม่อะไรใดๆนะครับเนาะ จน มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะอิเหนากับบุษบาก็ได้มาเจอกันนะครับอุ้ยจริงๆเรื่องราวมันวุ่นวายกว่านี้อีกแต่และเล่ารายละเอียดไม่ได้นะ นะครับเนาะเอ่อจนได้มาเจอกันแล้วก็เป็นไงเขาก็เลยแบบแสดงหนังใหญ่นะครับเออไม่เลยรู้จักหนังใหญ่ไหมวะ นะครับอ่ะหนังใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือลักษณะของหนังใหญ่นะครับนี่คือลักษณะของหนังใหญ่ก็จะเป็นแบบว่า โอ้ก็ใหญ่สมชื่อนะก็ใหญ่สมชื่อนะเพราะเท่าตัวคนเลยเห็นปะ นะครับใช้คนยกนี่เออแล้วตัวหนังใหญ่เนี่ยเขาก็จะสลักเป็นเรื่องราวต่างๆของอิเหนานะครับแล้วก็เป็นการแสดงนะครับซึ่งตอนนั้นมีอิเหนาศรียาตราและวิยดาแล้วก็เอ่อนางบุษบาเนี่ยนะครับอยู่ด้วยกันพอดีก็เลยครบตามที่เขาได้อันนั้นเอาไว้นะครับทำข้อตกลงไว้สาบเอาไว้นะครับแล้วก็เลยเจอหน้าก็เลยจำกันได้ประมาณนี้นะครับนี่คือประมาณนี้ในเรื่องของอิเหนานั่นเองนะครับเนาะตอนจบเขาจะเล่ารวบรัดนิดนึงขออภัยนะครับจริงๆมันมีรายละเอียดดีเทลกว่านี้นะจ๊ะ อ่ะคราวนี้มาดูในส่วนของบทวิเคราะห์บทวิเคราะห์นะครับเรื่องอิเหนานะครับในหน้าที่แปดสิบหกอย่างแรกเลยที่เราจะดูคุณค่าด้านเนื้อหานะครับ คุณค่าด้านเนื้อหา นะครับอ่ะมาดูกัน เนาะ อย่างแรกเลยข้อคิดของเรื่องนะครับเนาะคือเอาง่ายๆอ่ะท้าวกะหมังกุหนิงจะไม่ตายถ้ารู้จักที่จะ เลี้ยงลูกให้มันดีกว่านี้ไม่ตามใจลูกเนาะเพราะว่าอะไร คือผู้หญิงที่ไม่เคยเห็นหน้าเลยอ่ะมันจะรักขนาดนั้นเลยเหรอออกทัพออกศึกบอกให้รอเจ็ดวันก็ไม่รออะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็เป็นเหตุทำให้ตัวเองก็ต้องเสียชีวิตด้วยนะครับความรักซึ่งในเรื่องนี้บอกเลยความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกอ่ะดี มันดีนะครับแต่รักแล้วตามใจลูกทุกอย่างนะครับตามใจลูกทุกอย่างแบบนี้ไม่ดี การรักต้องรักให้ถูกทางรักให้พอดีเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับถัดไปเราจะเจออะไรอีกนะครับในเรื่องนี้นะครับในเรื่องของ อิเหนานะครับเนาะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องที่มาจากทางชวาก็จริงแต่ฉากต่างๆบอกแล้วเขาเอามาแต่งใหม่เรียนจ้ะพอแต่งใหม่เสร็จปั๊บเนี่ย พวกวัฒนธรรมประเพณีอ่ะมันเป็นของไทยว่ะ มันขัดแย้งกันอยู่ฟิลประมาณนี้แหละนะครับเนาะก็อย่างเช่นพระราชพิธีสมโภชลูกหลวงก็คือ เอ่อประสูตินะพิธีประสูติไงสามวันลูกผีสี่วันลูกคนเงี้ยนะพอผ่านสี่สามวันสี่วันไปได้รอดชีวิตเนี่ยเขาก็เลยสมโภชเออนะครับต่อไปเอ่อพิธีการพระเมรุที่เมืองมันยาคือปลงพระศพนั่นเองนะครับเนาะพิธีรับแขกบ้านแขกเมืองตอนที่ ตอนที่ตอนที่เขามาสู่ขอนะครับแล้วก็พิธีโศกันนะครับก็คือปลงผมของศรียาตรานั่นเองเขาจะปลงผมตอนอายุสิบสองย่างสิบสามครบสิบสามปีไงเขาสิบสองปีสิบสองย่างสิบสามเนี่ยเขาจะเขาจะตัดพวกปลงผมก็คือปลงในส่วนของจุก ในจุกอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อสัญลักษณ์ให้เห็นว่าเออคุณโตแล้วนะคุณไม่ใช่เด็กแล้วนะอะไรอย่างนี้นะครับเนาะถ้าไปมาดูตัวละครจ้าตัวละครเด่นๆจ้าตัวละครเด่นๆตัวแรกนะตัวละครเด่นๆตัวแรกคืออะไรท้าวกุเรปันอย่างแรกเลยนักเรียนต้องจำได้แน่นอน ถ้าแม้ไม่ยกพลไกลไปช่วยถึงเรามวยก็อย่ามาดูผีอย่ามาดูทั้งเปลวอัคคีแต่บัดนี้ขาดกันจนบรรลัยเป็นคนที่เด็ดขาด ถือยศถือศักดิ์รักศักดิ์ศรีตัวเองแล้วก็รักวงตระกูลพี่น้องมีปัญหาคือไปช่วยเลยนะครับ ไม่เกรงใจใครเพราะว่าอะไร ด่าเท้ามันหยาหยาบมากด่าเท้ามันหยาบว่ามีลูกไว้ยั่วผู้ชายเหรออะไรอย่างนี้นะครับต่อไปเท้าดาหาเราเห็นเลยนะครับซึ่งของสู่ประตูนี้เออนะซึ่งรับของสู่ประตูนี้เห็นเพจประเพณีเป็นหนักหนานะครับ สิ่งของที่ท่านเอาคืนมาอะไรสิ่งของเราเนี่ยเอาคืนไปอย่างเงี้ยนะครับ เออนะครับแล้วก็คือเป็นคนที่รักษาคำสัตย์เข้มแข็งนะครับแล้วก็รอบคอบในการศึกก็คือจะทำศึกทำอะไรก็เตรียมตัวดีอะไรอย่างนี้นะครับต่อไปอีเหนาอีเหนาบอกเลยว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะ ข้อดีคือรบเก่งฉลาดนะครับข้อเสียคือเจ้าชู้ดื้อ นะครับดื้อ นะครับแต่ก็รักครอบครัวเพราะว่าพ่อบอกว่า จะช่วยไม่ช่วยเออก็อ่ะช่วยก็ช่วย ต่อไปจินตลาเป็นคนอ่อนไหว แอบดื้อนะแอบดื้อนะ ท้าวกะหมังกุหนิงอันนี้รักลูก รบเก่ง นะครับแล้วก็ประมาทนิดนึงนะครับแบบว่ารักรักจนลืมหูไม่ลืมหูลืมตาอย่างเงี้ยและอีวิยาสกรรมตัวร้ายก็คือเอาแต่ใจอ่อนไหว sensitive เวอร์นะครับ sensitive เวอร์ นะนะครับนี่คือลักษณะของตัวละครซึ่งนักเรียนครับไอ้ลักษณะของตัวละครมันก็ ก็เอาดีๆมันก็เป็นตัวละครที่แบบจริงๆอ่ะนะครับต่อให้มันมีลักษณะของ feel ของนิทานที่แบบเกินจริงเกินอะไรไปแต่ตัวละครก็ไม่ได้เวอร์มากนะไม่ได้ว่าไม่อิทธิปาฏิหาริย์เกินไปอย่างเงี้ยเนี่ยเพราะว่ามันเป็น feel มาจากพงศาวดารด้วยแหละครูว่านะเรามันก็เลยแบบเออยังคงอิงอะไรอยู่อาจจะมีเทพมีเวทมนต์แปลงกายเป็นผู้ชายผู้หญิงนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ นะครับต่อไปกลวิธีการแต่งเรามาดูกันครับเขาแต่งยังไงอย่างแรกสิ่งที่นักเรียนเห็นก็คือจินตภาพจินตะคือการจินตนาการคือการคิดถึงก็คือกวีสามารถบรรยายให้เห็นได้ชัดเจน เออเพราะว่าอะไรเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของการรบเพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆลักษณะของการที่แบบเขาจะตีรันฟันแทงกันกวีต้องเล่าให้เราเห็นภาพ ถูกไหมกวีต้องเล่าให้เราเห็นภาพนะเนี่ยเมื่อนั้นเราเรียนมนตรีชาญสมรพระกรากฤษชายกฤษติดตามแม่ขั้นคำถอยรับหลบหลีกไว้ว่องป้องปัดผัดพันหันออกกรอกกับปะทะแทงแข้งสำสำทับเอ่อย่างกระยับลุกไล่ไม่ได้ยังอายเงี้ยละบอกว่าอุ้ยมีการแบบเคลื่อนไหวต่างๆเห็นภาพนะครับทำให้แล้วสังเกตคำที่อ่านมันเป็นคำที่แบบ คำ คำสั้นๆคำตายเพราะฉะนั้นมันจะเป็นคำที่ตัดแต่แบบตัดแบบชุบชุบชุบ เนี่ยพอเป็นคำที่ตัดปั๊บเนี่ยมันทำให้คำมันขาดมันห้วนแล้วมันดูแบบมันดูฟุบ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 อย่างเงี้ยเออมันดูแบบมี feel เคลื่อนไหวนะครับนอกจากนั้นนอกจากนั้น นะครับนอกจากนั้นนักเรียนก็สามารถเปิดตามได้นะครับเนาะสามารถเปิดตามได้ เนาะ นะสามารถเปิดตามได้เลยโวหารภาพพจน์ อย่างแรกคืออุปมาโวหารนะครับอุปมาโวหารก็คือ ดั่งหิ่งห้อยจะแข่งแสงอาทิตย์เห็นผิดระบอบโบราณมานะครับดั่งหิ่งห้อยจะแข่งแสงอาทิตย์แบบไม่ได้เราเป็นหิ่งห้อยอ่ะเออกำลังเราแค่นี้พี่ดั่งพฤกษาพนาวันจะอาสันพระลูกมันกลับมาต้นไม้ตายเพราะลูก เออเป็นอุปมาโวหารที่มันเกิดขึ้นนะซึ่งในนี้ถ้าเอาจริงๆอ่ะเราไม่ค่อยเห็นนะ เรื่องราวมันเป็นเรื่องที่แบบไม่ได้เปรียบเทียบอะไรมากแต่เราจะเห็นถึงการเคลื่อนไหวซะมากกว่านะครับ เนาะ อุปมาโวหารที่เห็นอีก โอ้ว่าอนิจจาความรักพึงประจักษ์ดังสายน้ำไหลนะครับเนาะ นะครับตั้งแต่จะเชื่อเป็นไกลออกไปที่ไหนเลยจะไหลคืนมาสตรีใดในจบภพแดนไม่มีใครได้แค้นเหมือนอกข้าด้วยไฟรักให้เกินพักตรามีแต่จะเวทนาเป็นเนืองนิด บทตอนนางจินตราเนี่ยตัดพ้ออีเหนามันเศร้ามันแซด สารปังคพิสัยนะ เป็นรถวรรณคดีคือสารปังคพิสัยนะ กล่าวเกินจริงอ่ะคุณครูได้บอกไปแล้วกล่าวเกินจริงกล่าวเกินจริงก็คืออติพจน์ เท่ากับ เวอร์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 ไว้ก่อนเนี่ยเออเน้นเกินจริงแบบว่าโอ้ยร้อนตับจะแตกตับแตกไม่ตับไม่แตกแต่บอกร้อนมากเมื่อไหมนะครับได้ฟังดังสอนเสียบการเสียบเข้าไปในหูเลยจ้าเนี่ยเออ ฟังวิยาสกรรมพาทิดังตรีเพชรบาทในอุระอุตรีเพชรบาท บาดใจอ๋อบาดใจเออนะครับเนาะ นะครับอ่ะต่อไปการเล่นคำการเล่นคำนะครับการเล่นคำนะครับเราจะเห็นเราจะเห็นอยู่ไม่กี่ตัวการเล่นคำเราจะเห็นอะไรบ้างหนึ่งนะครับการ นะครับ ซ้ำคำ คำพ้อง แล้วก็ สัมผัสนะครับ นะครับ ใน และสัมผัสนอกเออนะครับนี่คือหลักๆของการเล่นคำนะทุกอันเลยนะส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้วรรณคดีแต่ละเรื่องนะครับซึ่งเรื่องนี้เราจะเห็นในบทชมดงนะจ๊ะมาดูกัน บทชมดงได้กล่าวไปแล้วนะครับเขาจะเล่นคำในส่วนของคำพ้อง พ้องรูปพ้องเสียง แต่ไม่พ้องความหมายบางอันพ้องรูปบางอันพ้องเสียงอย่างเช่น เวนจวันจับวันชาลีเหมือนวันพี่ตรงนี้พ้องอะไรจ๊ะพ้องเสียงนางนวลจับนางนวลนอนเหมือนพี่แนบนวลอันนี้พ้องรูปแต่ไม่พ้องความหมายอ๋อ นี่ก็เป็นลักษณะซึ่งในลักษณะตรงนี้เป็นลักษณะของ นิราศด้วยนะเป็นลักษณะของนิราศด้วย จ้ะ จ้ะนะจ้ะ ต่อไปสุดท้ายครับคุณค่าด้านสังคมเราเห็นอะไรบ้างจากในเรื่องนี้นะครับเนาะหรือเราได้ข้อคิดอะไรบ้างอย่างแรกเลยเห็นถึงความเชื่อประเพณีและพิธีกรรมนะครับอย่างเช่นของอะไรของ การ ออก นะครับ การออกรบ การออกรบเลยอย่างที่เห็น ตัดไม้ข่มน้ำ เรียกโหรถูกไหม เรียกโหรมาทำนายทายทักดวงชะตาแค่นั้นไม่พอตัดไม้ข่มนาม แล้วก็โขลนทวารอย่างเงี้ยเออนะครับต่างๆใดๆเนาะ ต่อไปเห็นอะไรอีกนะครับความเชื่อในเรื่องของโชคลางอ่าโชคลางดูดวงอย่างเงี้ยเออนะครับพิธีกรรมหรือประเพณีต่างๆก็อย่างเช่นในเรื่องของพิธีปลงโศกันเงี้ยหรอมาเออโจรจุดคนอะไรที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับเนาะนี่คือสิ่งที่ปรากฏนะครับนะครับ เออต่อไปแสดงเห็นถึงสงครามเนี่ยครั้งอดีตเออว่าเขาตับปฏิบัติตัวยังไงเตรียมตัวยังไงขึ้นเกรินีที่ประทับมีการอาบน้ำการแต่งกายก็เช่นกันต้องแต่งกายให้ถูกต้องตามวันนะจ๊ะเขาจะไม่แต่งกายมั่วซั่วเด็ดขาดสีต้องเป็นอะไรมงคล นะครับ ข้อคิดเตือนใจรักรักได้แต่ต้องรักอย่าง พอดี พอเหมาะ นะ รักมากไปก็อันตรายนะครับเออ นะครับแล้วก็โอเคโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับโดยรวม ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะก็จบในส่วนของบทวิเคราะห์ไปนะครับจบในส่วนของบทวิเคราะห์ไปแล้วนะครับเราก็จะมาสอบอีเหนากันนะจ๊ะวันนี้ก็ขอตัวสวัสดีก่อนบ๊ายบายจบ อี พี สี่นะแล้วก็จบเรื่องอิเหนาด้วยนะครับ